ก่อนหน้านี้นะครับเป็นหนุ่มคลั่งรักอยู่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับน้องเจ้านายลูกชายของเจเจตรินนะครับและแม่ปิ่นเก็จมณีโดยหนุ่มเจ้านายเนี่ยมักจะลงรูปสวีทกับแฟนสาวนอกวงการนะครับอย่างน้องเนเน่อยู่เสมอแต่ล่าสุดนะครับความสัมพันธ์ของเจ้านายและน้องเนเน่เนี่ยถูกจับตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าช่วงพักหลังๆเนี่ยไม่เห็นทั้งคู่เนี่ยถ่ายรูปหวานๆเลยรวมถึงรูปคู่นะครับใน IG ของแฟนสาวเนี่ยก็ไม่เห็นมีอีกด้วยล่าสุดนะครับตาดีก็เข้าไปส่องนะครับทำให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกันในอินสตาแกรมแล้วซึ่งงานนี้นะครับทำให้หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหากันหรือเปล่าหรืออาจจะเลิกกันไปแล้วจริงๆก็ได้ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยพากันเผือกไปตามๆกันเลยครับตอนนี้แต่นี่ก็เป็นแค่สิ่งที่ทุกคนสงสัยขึ้นมานะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่มีการชี้แจงใดๆทั้งสิ้นสำหรับงานนี้นะครับก็ต้องฝากพี่ๆนักข่าวนะครับถ้าไปเจอน้องที่ไหนก็ฝากสัมภาษณ์มาทีนะครับเพื่อให้น้องได้ชี้แจงนะครับชาวเน็ตเนี่ยจะได้หายสงสัยกันสักทีมาต่อที่1ข่าวนะครับวงการบันเทิงลุกเป็นไฟอีกแล้วนะครับเมื่ออยู่ดีๆเนี่ยเพจดังสายแฉนะครับในโลกออนไลน์มาปล่อยคำใบ้ปริศนานะครับถึงคู่รักดาราชายที่ลือกันสนั่นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแยกอยู่กับภรรยาแล้วทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยแห่สืบกันใหญ่เลยนะครับและเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโดยคำใบ้จากเพจดังเนี่ยได้ระบุว่าลือสนั่นคู่รักดาราชายแยกอยู่กับภรรยาแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยลงรูปคู่ตอนนี้เนี่ยเมียเที่ยวเหมือนคนโสดส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นดาราก็เครียดจัดเพราะช่วงนี้งาน drop เขายังรักกันดีอยู่ปะแค่อ่านก็สัมผัสความร้าวฉานแล้วโดยงานนี้นะครับเมื่อคำใบ้ถูกปล่อยออกมาเนี่ยเหล่านักสืบบนโลกออนไลน์นะครับก็ทำงานกันอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นการส่องอินสตาแกรมนะครับของดาราชายและภรรยาหรือย้อนไปดูภาพในอดีตนะครับหรือไปสังเกตนะครับความเคลื่อนไหวในปัจจุบันนะครับและที่พีคที่สุดนะครับก็มีคนคอมเมนต์ว่ามีบอกแล้วในคำคอมเมนต์หุยอันนี้น่ากลัวมากนะเอาจริงๆนะครับแอดว่านะถ้าใครได้อ่านคำใบ้เนี่ยแล้วอ่านครั้งที่2เนี่ย แอดเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพดารางาน drop บอกได้แค่นี้แหละ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ชื่อกันนะเก็บไว้ในใจพอ